ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เมนูนี้แหละที่นักท่องเที่ยวต่างชาติหลงรักแบบไม่รู้ตัว ไก่นุ่มๆผัดกับซอสสูตรเฉพาะของทางร้าน หอมกลมกล่อมไม่เผ็ดมากใครๆก็ทานได้ top ด้วยพระเอกของจานเม็ดมะม่วงหิมพานต์หอมมันกรอบจนหยุดเคี้ยวไม่ได้ และเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆ จานนี้เลยค่ะที่ทำให้ลูกค้าต่างชาติยิ้มทุกครั้งที่มาลองทาน ใครที่ยังไม่เคยลองสามารถแวะมาลองได้ที่ร้านอาหารในเหมืองสาขาปทุมธานี แล้วลูกค้าจะเข้าใจว่าทำไมใครๆก็หลงรักเมนูนี้ ร้านอาหารในเหมืองปทุมธานีเปิดให้บริการทุกวัน สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่มร้านปิดทุกวันจันทร์นะคะ และตอนนี้ทางร้านเรามีบริการห้องคาราโอเกะหรือห้องจัดเลี้ยงส่วนตัว ที่สามารถบรรจุคนได้ถึง ห้าสิบ คนเลยค่ะ พร้อมเครื่องเสียงจัดเต็มและโปรโมชั่นสุดคุ้ม เพียงแค่จอง ยี่สิบ ท่านขึ้นไปก็ฟรีไปเลยค่ะ ห้องคาราโอเกะแบบพรีเมียม มาสัมผัสบรรยากาศแบบ exclusive ในบรรยากาศส่วนตัวพร้อมเพลงหลากหลายอารมณ์ จะจัดเลี้ยงงานสัมมนาเลี้ยงวันเกิดหรือว่าสังสรรค์กับเพื่อน ร้านในเหมืองปทุมธานียินดีให้บริการทุกท่านค่ะ